สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจาะลึกกันในประเด็นร้อนทางการเมืองนะคะ เรื่องที่กำลังคุยกันเยอะเลยคือความเห็นต่างเกี่ยวกับการโหวตร่างกฎหมายนิรโทษกรรมอะค่ะ
ครับผม
เราจะมาดูมุมมองของคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชน จากที่ให้สัมภาษณ์ไว้นะคะ
ครับ
คืออยากทำความเข้าใจว่า เอ๊ะทำไมเขาถึงออกมาโต้แย้งคำชี้แจงของพรรคเพื่อไทย แล้วจริง ๆ ปมมันอยู่ตรงไหนกันแน่
อือฮึ
โอเคค่ะ เรามาแกะเรื่องนี้กันดู
ครับ ต้องเอ่อปูพื้นนิดนึงก่อนนะครับว่า ตอนโหวตในสภาเนี่ยร่างของพรรคประชาชนกับของภาคประชาชนเองก็คือไม่ผ่านวาระแรกไป
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งทางเพื่อไทยเขาก็ให้เหตุผลว่าเอ่อทำตามมติวิปพรรคร่วมรัฐบาลนะครับ อันนี้ก็เป็นนกลไกปกติเขาอะนะ
อ่าฮะ แต่ว่าประเด็นที่คุณณัฐพงษ์ยกขึ้นมา แล้วบอกว่ามันฟังไม่ขึ้นเลยเนี่ยก็น่าสนใจนะคะ
ครับ ตรงไหนครับที่ว่าฟังไม่ขึ้น
เขาเสนอว่าจริงๆอ่ะเพื่อไทยซึ่งพรรคก็ใหญ่ออกใช่ไหมคะ น่าจะมีทางเลือกอื่นอย่างเช่นแบบงดออกเสียงไปเลย
อ๋อ ครับครับ
แทนที่จะโหวตไม่รับหลักการไปซะหมด ซึ่งถ้างดออกเสียงเนี่ยมันก็จะพอเปิดทางให้ร่างอื่น ๆ ได้เข้าไปคุยกันต่อในชั้นกรรมาธิการได้อีก
อือหือ
ตรงนี้แหละค่ะที่แบบน่าสนใจมาก
สิ่งที่น่าสนใจตรงนี้ก็คือเอ่อการที่คุณณัฐพงษ์มองว่าข้ออ้างเรื่องมติวิปพรรคเนี่ย มันดูแบบไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่
ๆ ค่ะ ทำไมคะ
ก็เพราะเขาอาจจะเชื่อว่าด้วยขนาดพรรคหรือว่าน้ำหนักทางการเมืองของเพื่อไทยเองเนี่ย ก็น่าจะคุยได้นะ น่าจะต่อรองในพรรคร่วมได้ ไม่น่าจะต้องแบบเอออตามมติวิปพรรคไปซะทุกเรื่อง
อืม
การตั้งคำถามแบบนี้มันก็เลยไปเชื่อมกับข้อสงสัยหลักที่คุณณัฐพงศ์ก็ตั้งไว้อะครับ ว่าเอ๊ะ หรือจริง ๆ แล้วเนี่ยเหตุผลมันอยู่ที่เนื้อหาข้างใน
เนื้อหา
ครับ โดยเฉพาะประเด็นที่มันละเอียดอ่อนอย่าง เรื่องจะรวมหรือไม่รวมความผิดตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เข้าไปหรือเปล่า
อ๋อ ค่ะค่ะ แต่ว่าถ้ามองอีกมุมหนึ่งพรรคเพื่อไทยเขาก็อาจจะแย้งได้ไหมคะว่า เอ้ย การไม่ทำตามมติวิปะเนี่ย ถึงจะแค่งดออกเสียงก็เถอะ
ครับ
มองข้ามแรงกดดันตรงนี้ไป
อืม ก็เป็นมุมที่เพื่อไทยอาจจะยกมาอ้างได้จริงครับ เรื่องความเสี่ยงตรงนั้น
แล้วก็ยังมีเรื่องที่แกนนำเพื่อไทยบางคนเขาออกมาพูดว่า จริง ๆ มีแนวทางช่วยคนที่โดนคดีม หนึ่งหนึ่งสอง อยู่แล้ว แต่แค่ยังบอกไม่ได้
ครับครับ
ซึ่งคุณณัฐพงศ์ก็ออกมาเรียกร้องว่า อ้าว งั้นก็บอกมาให้ชัดสิว่าคืออะไร
ใช่ครับ ในส่วนจุดยืนของคุณณัฐพงษ์เนี่ยเขาก็จะเน้นเรื่องหลักการสำคัญนะครับ ว่านิรโทษกรรมที่ดีมันควรจะครอบคลุมทุกฝ่ายนะ
ค่ะ ทุกกลุ่ม
ใช่ครับ ทุกกลุ่มความขัดแย้งทางการเมืองเลย แบบเท่าเทียมกันไม่ใช่ว่าเลือกปฏิบัติ หรือว่าจ้องจะช่วยใครเป็นพิเศษ
อื ม
คือต้องเป็นแบบนั้นถึงจะนำไปสู่ความปรองดองจริง ๆ ได้ อันนี้คือหลักการทั่วไปที่เขาอธิบายไว้นะครับ
แล้วแนวทางต่อไปของพรรคประชาชนล่ะคะ ในเมื่อร่างตัวเองตกไปแล้ว
เขาก็จะใช้เวทีในชั้นกรรมาธิการนี่แหละครับ ผลักดันให้ร่างของรัฐบาลที่ผ่านเข้าไปแล้วเนี่ย ให้มีเนื้อหาที่มันครอบคลุม เปิดกว้างที่สุดเท่าที่จะทำได้
อ๋อค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้มันก็เลยทำให้เกิดคำถามสำคัญขึ้นมาเหมือนกันนะ ว่า เอ๊ะ ท่ามกลางท่าทีกลยุทธ์ที่มันต่างกันแบบนี้เนี่ย การสร้างความปรองดองที่ทุกฝ่ายจะยอมรับได้ มันจะเกิดได้ยังไง
แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงกันล่ะคะ ดูเหมือนเรากำลังเห็นความขัดแย้งมันซ้อนๆกันอยู่
ครับ ซ้อนกันยังไงครับ
ก็คือฝ่ายหนึ่งเพื่อไทยก็อ้างว่าไอ้มีแรงกดดันจากพรรคร่วมนะ แล้วก็แอบบอกเป็นในแนว่ามีแผนสำรองเรื่องม หนึ่งร้อยสิบสอง อยู่
อือหือ
ส่วนอีกฝ่าย คุณณัฐพงษ์พรรคประชาชน ก็สงสัยว่า เอ๊ะ เรื่องม หนึ่งร้อยสิบสอง นี่แหละคือเหตุผลหลักจริง ๆ หรือเปล่า แล้วก็มองว่าการสื่อสารมันยังไม่เคลียร์ไม่โปร่งใสพอ
ครับ สรุปก็คือเรากำลังเห็นการตีความท่าที แล้วก็เหตุผลของพรรคเพื่อไทยในการโหวตครั้งนั้น ที่มันต่างกันอย่างชัดเจนเลย
ค่ะ
มันสะท้อนความซับซ้อนเนาะของการเมืองเรื่องนิรโทษกรรม โดยเฉพาะพอมีประเด็นที่มันอ่อนไหวมากๆ อย่างมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เข้ามาเกี่ยวเนี่ย
ใช่ค่ะ
มันคือการต้องชั่งน้ำหนักแล้วล่ะ ระหว่างเอ่อความจำเป็นที่ต้องรักษาเสถียรภาพรัฐบาลไว้ กับการยึดมั่นในหลักการที่แต่ละพรรคเคยประกาศเอาไว้
เป็นประเด็นที่ชวนให้ต้องคิดตามจริง ๆ ค่ะ เพราะบางทีสิ่งที่เราเห็นกันเบื้องหน้าในเกมการเมืองเนี่ย มันอาจจะไม่ได้สะท้อนเหตุผลหรือว่าแรงจูงใจที่อยู่เบื้องหลังจริง ๆ ทั้งหมดก็ได้
ครับผม
แล้วคำถามสำคัญที่ตามมาก็คือ การจะสร้างความปรองดองที่มันแท้จริง แล้วก็ยั่งยืนเนี่ย มันต้องการอะไรที่มากกว่าแค่การผ่านหรือไม่ผ่านกฎหมายฉบับใดฉบับหนึ่งหรือเปล่า อันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่เอ่อคงต้องนำกลับไปคบคิดกันต่อได้นะคะ